รู้หมือไร่ ปลาฉลามมีอยู่บนโลก ตั้งแต่ก่อนสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ในยุคโบราณจะถือกำเนิด ย้อนกลับไปได้นานถึง สี่ร้อย ล้านปี ปลาฉลามมีประสาทรับกลิ่นที่ไวอย่างเหลือเชื่อ สามารถแยกแยะกลิ่นของเลือดในน้ำ แม้มีเพียงหยดเดียวในสระขนาดใหญ่ พวกมันยังมีอวัยวะรับสัญญาณไฟฟ้า ตรวจจับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต แม้ในความมืดที่มองไม่เห็นอะไรเลย ปลาฉลาม บางชนิดต้องว่ายน้ำอยู่ตลอด เพื่อให้น้ำไหลผ่านเหงือก และได้รับออกซิเจน พวกมันเลือกเหยื่ออย่างระมัดระวัง ไม่ล่าอย่างไร้จุดหมาย คือวาฬเพชฌฆาตและผู้ล่าในท้องทะเล แต่ศัตรูที่อันตรายที่สุดคือเงาของตัวเราบนผิวน้ำ ปลาฉลามบางสายพันธุ์วางไข่ บางสายพันธุ์ออกลูกเป็นตัว แม่บางตัวตั้งท้องได้นานถึงสองปีเต็ม ฟันของปลาฉลามหลุดบ่อย แต่ขึ้นใหม่ได้เสมอ บางตัวมีฟันสำรองเป็นพันซี่ ซ้อนกันเป็นแถวลึกเข้าไปถึงขากรรไกรด้านใน ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลกอีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน